มาคนสวย ดูคนสวยจะโชว์ฝีมือ
ทำไง
เอาก็ใส่พริกเลยเนาะ
สามเม็ด
โอ้ใส่ลงไปโลดจะตำบุบบุบเบ๊บเบ๊บค่ะ
ใส่หมดเลยเหรอ
เออ บ่ต้องตำละเอียดหลายก็ได้
พอไหม
<laughs> ลูกกับเวอร์ เอาน้ำตาล เอาน้ำตาลลงไป นะช้อนน้อยนะ อยู่ในเส้นมะละกอ
เท่าไหร่
ไม่ไม่เอาช้อนนั้น อันนี้นะ อันนี้เอาช้อนนี้
เท่าไหร่
ไหนตักมาดูสิ ตักอีก เออพอ เอาช้อนน้อยตักน้ำตาลปี๊บไปเนี่ย
ช้อนหนึ่งเหรอ
ขูดมาเบิ่งดู เออพอละ นะนะกระเด็นติดคอคัก เบิ่ง เอาทาคอ เอา เอาทัพพี่เลยลูก ที่พี่เลยเกลี่ยมันลงนะ เออ แล้วก็ใส่ปลาแดกเลย
ปิดก่อน
บ่พริกกับบัทือกับเฮียล่ะ
ใส่เท่าไหร่
อ่ะเทดิ อีกนิดนึง พอพอ ใส่มะเขือเทศหน่อยไหม โอ้ ลืมอูมามิ ผงความอร่อยเฮายังไม่ใส่เลย
หมด
โอ้ โอ้ เห็นอยู่ได้นะ เมื่อกี้นี่นะ มดคมมีด ลูกใจดีวันนี้นะ ลูกตำให้กิน บีบมะนาวลูกในถุงนะ
เท่าไหร่หมดเลย
เออ โคเลยุ่งยุ่งใส่กัน ใส่เส้นมังหุงเลย ตามจักบาทสองบาทเอาเลย บาทหนึ่งแล้ว สองบาท
ไปใส่
<laughs> เป็นตาแซ่บเนาะ จกข้าว จกข้าวเหนียว ซิมมึงดูฝีมือผู้เจ้านะ
โอ้ยเผ็ด
ยัง แซ่บบ่ กินกับโครงไก่ทอด เอาตัวที่มันเป็นเนื้อนะ อย่าบอกว่าเคี่ยวกระดูกอ่อนบ่ได้ แซ่บคักแหละเนาะ ใส่เอาจักบาทอีกจักบาทดู ตกลงเผ็ดอยู่บ่ ตกลงเผ็ดไหม นั่น ใส่คือว่าว่าเผ็ด
ก็ไม่ตำละเอียด
ใส่ไปพ่อคือซื่อๆ อิ่มเรียบร้อยใช่ไหม พวน อิ่มแล้วก็เรียนอยู่แหละไปเฮ็ดเวียกได้บาทนี่ ไปแล้วพูน พูนเต้นไปแล้วพูนพูน